สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ วันนี้เรามาดูข่าวสำคัญกัน ครม.เห็นชอบจ่ายเยียวยาว่างงานจากโควิด และลดจ่ายสมทบประกันสังคมอีก 3 เดือนค่ะ สำหรับรายละเอียดของเนื้อข่าวนะคะ มติคณะรัฐมนตรีหรือครม.เห็นชอบจ่ายเยียวยาผู้ประกันตนว่างงานจากโควิด-19 เริ่ม 19 ธันวาคม ปี 2563 พร้อมไฟเขียวลดส่งเงินสมทบประกันสังคม 3 เดือน เริ่ม 1 มกราคม จนถึงมีนาคม ปี 2564 เพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรอีก 200 บาท โดยเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม ปี 2563 นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้แถลงข่าวภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรี หรือครม.ว่ามีหลายเรื่องที่น่าสนใจ และเกี่ยวข้องกับสถานการณ์โควิด-19 โดยเรื่องแรกเป็นร่างกฎกระทรวง ที่เป็นการดูแลประชาชนซึ่งเป็นผู้ประกันตนในระบบประกันสังคม ณ วันนี้มีอยู่ประมาณ 12 ล้านคน โดยครม.เห็นชอบร่างกฎกระทรวงการได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงาน เนื่องจากมีเหตุสุดวิสัยอันเกิดจากการระบาดของโรคติดต่ออันตรายตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อ ซึ่งกระทรวงแรงงานเคยออกมาแล้วครั้งหนึ่ง ที่เป็นการจ่ายเงินเยียวยาและให้สิทธิประโยชน์ผู้ประกันตนกรณีว่างงานในอัตรา62% ของค่าจ้างรายวัน ให้ตลอดระยะเวลาที่ไม่ได้ทำงาน แต่ไม่เกิน 90 วัน ตั้งแต่มีนาคมจนถึงสิงหาคม ปี 2563 ทั้งนี้จากสถานการณ์โควิด-19 ระลอกใหม่ วันนี้ทางครม.เห็นชอบร่างกฎกระทรวงอีกครั้งในลักษณะเดิม โดยมีสาระสำคัญว่ากำหนดให้กฎกระทรวงนี้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 19 ธันวาคม 2563 และนิยามของเหตุสุดวิสัยที่จะให้มีการจ่ายเงินทดแทนได้ หมายถึงภัยอันเกิดจากการระบาดของโรคติดต่ออันตรายตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อ ซึ่งมีผลกระทบต่อสาธารณชน และถึงขนาดที่ให้ผู้ประกันตนไม่สามารถทำงานได้ หรือนายจ้างไม่สามารถประกอบกิจการได้ตามปกติ การกำหนดให้มีกรณีเหตุสุดวิสัย และหน่วยงานของรัฐสั่งปิดพื้นที่เพื่อป้องกันการระบาดของโรคติดต่ออันตราย ส่งผลให้ลูกจ้างผู้ประกันตนไม่ได้ทำงาน และไม่ได้รับค่าจ้าง ในระหว่างนั้น ลูกจ้างดังกล่าวมีสิทธิ์ได้รับผลประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานในอัตรา50%ของค่าจ้างรายวัน ซึ่งเป็นไปตามมติคณะกรรมการประกันสังคม โดยให้ได้รับตลอดระยะเวลาที่สั่งปิดพื้นที่ภายในระยะเวลา 1 ปีปฏิทิน จะมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนดังกล่าวทุกครั้งรวมกันแล้วไม่เกิน 90 วัน โดยทางด้านกระทรวงแรงงานคาดว่าร่างกฎกระทรวงนี้จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนผู้ประกันตนในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงถูกปิดกิจการ เช่นสมุทรสาคร สมุทรปราการ กรุงเทพมหานคร นนทบุรี นครปฐม ราชบุรี และสมุทรสงคราม โดยคาดว่าจะมีผู้ประกันตนที่จะได้รับค่าทดแทนประมาณ 5,700,000 คน คิดเป็นเงิน 5,225 ล้านบาท เพื่อให้ความมั่นใจว่าหากมีการปิดกิจการชั่วคราวจากโควิด-19 รัฐบาลก็พร้อมที่จะจ่ายเงินกองทุนประกันสังคมเพื่อเยียวยาดูแล และเรื่องที่ 2 ร่างกฎกระทรวงอัตราเงินสมทบกองทุนประกันสังคม โดยเป็นการลดการจ่ายเงินสมทบเพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายทั้งผู้ประกอบการและผู้ประกันตน จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมเป็นต้นไปจนถึงมีนาคมปี 2564 กำหนดให้รัฐบาล นายจ้าง และผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ออกเงินสมทบเข้ากองทุนเพื่อการจ่ายประโยชน์ทดแทนดังนี้ กรณีประสบอันตราย ทุพพลภาพ เสียชีวิต และคลอดบุตร รัฐบาลจ่ายอัตราเงินสมทบ 1.05% จากเดิม 1.5% และนายจ้างจ่ายสมทบ 1.05% จากเดิม 1.5% และผู้ประกันตนจ่ายสมทบ 1.05% จากเดิม 1.5% ในกรณีสงเคราะห์บุตรและชราภาพ รัฐบาลจ่ายอัตราเงินสมทบ 1.45 จากเดิม 1% โดยนายจ้างจ่ายสมทบ 1.85% จากเดิม 3% และผู้ประกันตนจ่ายสมทบ 1.85% จากเดิม 3% และกรณีว่างงาน รัฐบาลจ่ายอัตราเงินสมทบเท่าเดิม คือ 0.25% นายจ้างจ่ายสมทบ 0.1% จากเดิม 0.5% และผู้ประกันตนจ่ายสมทบ 0.1% จากเดิม 0.5% โดยนางสาวรัชดายังย้ำด้วยว่าจะเป็นการลดภาระได้มาก ซึ่งจากการประมวลค่าใช้จ่ายทั้งหมด กรณีลดอัตราเงินสมทบงวดเดือนมกราคมถึงมีนาคม 2564 จะส่งผลให้ผู้ประกันตนจ่ายเงินสมทบลดลงในภาพรวม 8,248 ล้านบาท จากเดิมที่ต้องจ่าย 12,634 ล้านบาท ส่วนนายจ้างจ่ายลดลง 7,142 ล้านบาท จากเดิม 11,118 ล้านบาท อีกทั้งจะส่งผลดีต่อผู้ประกันตน ทำให้สามารถนำเงินส่วนนี้ไปใช้จ่ายช่วยเสริมสภาพคล่องได้ประมาณ 460 ถึง 900 บาทต่อคน และนายจ้างก็มีสภาพคล่องมากขึ้น แต่ทั้งนี้ก็จะมีผลต่อเงินออมบำนาญของผู้ประกันตน ซึ่งจะลดลงประมาณ 1,035 บาท และส่งผลต่อสถานะของกองทุนประกันสังคม และทางกองและรัฐบาลจะมีการวางแผนในระยะยาวต่อไป เรื่องที่ 3 ร่างกฎกระทรวงการจ่ายประโยชน์ทดแทนในกรณีสงเคราะห์บุตร รัฐบาลพบว่าครอบครัวที่มีเด็กเล็กจะประสบปัญหาและได้รับผลกระทบสภาวะทางเศรษฐกิจ เพราะมีค่าใช้จ่ายต่างๆเพิ่มมากขึ้น บางครอบครัวแม่อาจจะต้องหยุดงานหรือออกจากการทำงานในขณะที่รายจ่ายยังมีเท่าเดิมหรือเพิ่มมากขึ้น เพื่อเป็นการบรรเทาภาระคณะกรรมการประกันสังคมเสนอกระทรวงแรงงานและเสนอมายังครม.เพื่อให้เห็นชอบในการปรับเพิ่มประโยชน์ทดแทน ซึ่งครม.เห็นชอบแล้วในวันนี้ ข้อ 1 ก็คือเพิ่มอัตราการจ่ายประโยชน์ทดแทนในกรณีสงเคราะห์บุตรเหมาจ่ายจากเดิม 600 บาทต่อเดือนต่อบุตร 1 คน เป็น 800 บาทต่อเดือนต่อบุตร 1 คน และข้อ 2 กำหนดให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ 1 มกราคม 2564 เป็นต้นไป อย่างไรก็ตามผู้ใดมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนกรณีสงเคราะห์บุตรตามกฎกระทรวงการจ่ายประโยชน์ทดแทนในกรณีสงเคราะห์บุตรมีสิทธิ์ได้รับแบบเหมาจ่ายด้วยนับแต่วันที่กฎกระทรวงนี้มีผลบังคับใช้สำหรับวันนี้ก็เป็นสรุปรวมนะคะที่ทางคณะรัฐมนตรีหรือครม.เห็นชอบจ่ายเยียวยาว่างงานจากโควิดลดจ่ายสมทบประกันสังคมอีก3เดือนและนอกจากนี้ยังมีการเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรให้อีก200บาทต่อเดือนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อเพื่อติดตามข่าวสารดีๆเกี่ยวกับเงินกู้สินเชื่อและข่าวสารที่สำคัญทางด้านการเงินได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ